สวัสดีค่ะแฟนเพจ MG ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเจี๊ยบกับ New MG S5 ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น X นะคะ เป็นราคาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถจองนะคะ ได้จนถึงวันที่ 30 เมษายนราคาเหลือเพียง 779,900 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าแบตเตอรี่ของเขานะคะ เป็นแบบ LFP นะคะ และก็สามารถนะคะความจุอยู่ที่ 50 กิโลวัตต์อาววิ่งได้ 1 ครั้งต่อการชาร์จนะคะ 416 กิโลเมตรค่ะคุณลูกค้า และใช้เวลาในการชาร์จแบตนะคะ อยู่ประมาณ 35 นาที จาก0ถึง80 นะคะ คุณลูกค้ารถคันนี้คุณลูกค้าจะเปิดไฟเลี้ยวให้คุณลูกค้าดูเห็นไหมคะ เพราะว่ารถคันนี้ค่ะเขามีแยกไฟหน้า ไฟเลี้ยว และรุ่นนี้ไฟ daytime จะอยู่ตรงนี้เลย ถ้ากรณีที่คุณลูกค้าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไฟ daytime ใช่ไหมคะ สามารถค่ะปิดได้กรณีหยุดจอดอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ไป รถนะคะพอจอดแล้วว่าคุณลูกค้าเลื่อนไปที่เกียร์ P นะคะคุณลูกค้าตัวนี้ก็จะดับอัตโนมัติ เพราะว่าปกติแล้ว ถ้าเกิดคุณลูกค้าจอดอยู่ ถ้าเป็น M4 มันจะเปิดถูกต้องไหมคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเขาจัดการให้กับคุณลูกค้าทำระบบใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้น่าใช้ขนาดไหนนะคะคุณลูกค้า ต้องบอกว่าเขาเป็นรถ SUV ที่น่าใช้จริงๆ ราคาแน่นอนค่ะ เปิดตัวราคาคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะคะ เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่นะคะ แบตเตอรี่ก็คือระบายความร้อนได้ดี เพราะว่าเขาจะมี Aero gel ค่ะ อีกหนึ่งตัวที่สามารถอะค่ะใช้กับเขาเรียกอะไร กรณีที่มันมีความร้อนนะคะคุณลูกค้า Aero gel มันจะช่วยเลย ถูกต้องไหมคะ ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ก็คือตรงนี้ต้องบอกเลยว่า ดีจริงๆนะคะ เจี๊ยบอยากให้มาลองทดลองขับนะคะ เจี๊ยบมีรถทดลองขับให้กับคุณลูกค้าด้วยมาลองขับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีไฟลิงก์นะคะ ที่มันจะทำให้รถนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณลูกค้าก็คือที่นั่งตอนหลังเวลานั่งเนี่ยมันสบายจริงๆค่ะคุณลูกค้า รุ่นนี้แคมเปญดอกเบี้ยก็พิเศษจริงๆนะคะ เปิดตัว 1.99 เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าคุณเจี๊ยบอยากได้แคมเปญพิเศษอะไรด้วยออปชันที่เขาให้มาประตูท้ายไฟฟ้าก็มีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดดีกว่าว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างมาเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ไฟหน้าจะแยกกันนะคะคุณลูกค้ามีทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟหน้าโลโก้ MG ขนาดใหญ่จะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย มีกล้องรอบคันให้กับคุณลูกค้านะคะ และตัวกระจังหน้าตัวนี้ก็เป็น Adaptive Grille นะคะเปิดปิดระบายความร้อนเหมือนกันเลยค่ะคุณลูกค้า และที่สำคัญคุณลูกค้าคะจะต้องพามาดูด้านข้าง เพราะคุณลูกค้าจะได้แม็กลายสวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ คุณลูกค้าได้ขนาดยาง 215/55 R18 สังเกตไหมคะว่าแม็กของเขาอ่ะจะขนาดใหญ่ขึ้น ปกติแล้วอ่ะตัวถ้าเป็นตัว EV จะเป็น 17 ตัวเก่านะคะ อันนี้คุณลูกค้าได้แม็กใหม่เลย ได้ขอบ 18 เลยนะคะ ออปชันตัวนี้ก็คือมาให้แบบว่าจัดเต็มนะคะ คุณลูกค้ากระจกมองข้างเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องให้นะคะ รุ่นนี้ และยังเหมือนเดิมค่ะในรุ่น X ขึ้นไปนะคะ X และ V คุณลูกค้าจะได้หลังคา panoramic sunroof แบบบานใหญ่เลยนะคะ จริงๆตัวนี้ต้องบอกว่าราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ 829,900 แต่เรามีการลดราคาให้กับคุณลูกค้าแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ แบตเตอรี่ 50 กิโลวัตต์อาวตัวนี้นะคะ สิ่งสำคัญก็คือแรงม้า 170 แรงเหมือนเดิม แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้า และระบบความปลอดภัยนะคะ มีปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย แล้วก็ ระบบความปลอดภัยคุณลูกค้าตัวนี้จะได้ถุงลมนิรภัยนะคะ ครบเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยถึง 6 ใบนะคะ แล้วก็เบาะที่นั่งคนขับอะค่ะ สามารถปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทาง แต่ว่าด้านข้างผู้โดยสาร หมายถึงว่าด้านข้างคนขับนะ อันนั้นก็อยู่ที่ 4 ทิศทาง หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่คุณลูกค้าจะพาไปดูตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้คือหน้าจอเขามีขนาดใหญ่มากๆค่ะ 12.8 นิ้วค่ะคุณลูกค้านะคะ แล้วก็หน้าจอดิจิตอลนะคะ เกี่ยวกับ สถานะรถตัวนี้นะคะจะขนาด 10.25 นิ้วค่ะ เห็นไหมคะว่าออปชันเขามาแบบครบครันจริงๆนะคะคุณลูกค้าเบาะจะเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ การวางคอนโซลเกียร์แล้วก็เห็นไหมคะมีตัวชาร์จ wireless charger เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ที่วางแก้วน้ำเขาจัด layer ค่ะตัว คอนโซลอะถึง 2 ชั้นนะคะ ตัวนี้จะว่าหรูหรา ดูดีนะคะ แล้วก็นี่ลาย Kevlar ตัวหน้าคอนโซลคุณลูกค้าสังเกตไหมมันจะเป็นลาย Kevlar นี่ค่ะ เป็นลาย Kevlar แบบนี้เลยนะคะเจี๊ยบมีรถพร้อมส่งมอบ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะดูสีอะไรลองเข้ามานะคะ ลองเข้ามาคุยพูดคุยกันได้นะคะ เราไปดูด้านหลังกันต่อไหมครับ ด้านหลังตัวนี้นะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็เป็นไฟเส้นยาวแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเจี๊ยบขออนุญาตเปิด ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นประตูท้ายไฟฟ้า Kick Sensor คุณลูกค้าสามารถใช้ได้กรณีที่เปิดประตูนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดมาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็นี่ Home Charge เรายังมีให้นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่รับประกันแบบ Lifetime Warranty ด้วยค่ะ คุณลูกค้า มีชุดชาร์จฉุกเฉินนะคะ มีพรมให้นะคะ แล้วตัวนี้สามารถแบ่งได้ 2 ชั้น คุณลูกค้าเอาเป็นแบบว่าจัดลงไปต่ำก็ได้นะคะ ก็จะมีที่เก็บสัมภาระที่มากขึ้นนะคะ ก็นี่ก็คือออปชันที่เข้ามาให้แบบครบครันแล้วด้วยราคา 779,900 จะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆกับ MG S5 EV ของเรานะคะ รุ่นนี้มาดูการดีไซน์ไฟเห็นไหมคะ ไฟท้ายเขาดูเป็นเส้นยาวสีแดงนะคะ คุณลูกค้ามีโลโก้ MG นะคะ อยู่ตรงกลาง มีไล่ฝ้า แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็เป็นแบบ LED ด้วยนะคุณลูกค้าค่ะ จะว่าเขาลงรายละเอียด detail ได้ดีนะคะ nameplate ตัวนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ โลโก้โครเมียมเนาะแล้วก็มี EV นะคะ แสดงว่าเป็นรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าเป็นสีเขียว เจ๊ว่าดูดีจริง ๆนะคะ รถคันนี้โปรโมชั่นแคมเปญมอเตอร์โชว์นะคะ คุณลูกค้ามองหาสีขาวอยู่ แล้วก็นี่เราไปดูสีไทเทด้วยไหมครับ สีไทเทนะคะ สีเทาเจ๊ก็มีนะคะ สีเทาเจ๊ลง trailer คืนนี้อีก 2 คันค่ะคุณลูกค้า ซึ่งสีเทาเนี่ยจะต้องบอกว่าเจี๊ยบมีลูกค้า match รถ แต่ว่ารถจะมีเรื่อยๆนะคะ คุณลูกค้า ถ้าเกิดใครมองหาตัว X อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเทา สีไทเทนะคะ สามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามแคมเปญและราคาเจี๊ยบได้เลย เจี๊ยบมีรถพร้อมส่งมอบทุกสีทุกรุ่นเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็รุ่น V นะคะ สีไทเทก็กำลังทยอยลงมา รถที่คุณลูกค้าจองไว้ในแคมเปญมอเตอร์โชว์นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะไม่ได้รถภายในเดือนนี้ได้รถแน่นอนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ อยากจะโทรมานัดหมาย test drive รถนะคะ สามารถโทรมาหาเจี๊ยบได้ค่ะ 0929914965 ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะมาอัปเดตข่าวสารโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะคุณลูกค้าฝากติดตามเจี๊ยบด้วยนะคะจำเจี๊ยบไม่ได้ไปที่ Google ค่ะ MG เจี๊ยบเจอเจี๊ยบทุกช่องเจอเจี๊ยบทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แฟนเพจ Facebook นะคะ หรือว่า YouTube หรือ TikTok นะคะ เข้าไปคุยพูดคุยกันได้นะคะ วันนี้นะคะเจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ